สวัสดีเจ้า วันนี้ป้าจะมาตำข้าวโพดเจ้า อ่า ใส่ปลาหมึกลวก กุ้งลวกนะเจ้า มาเอามาตำกันเลยเจ้า ใส่พริกกระเทียมลงไปนะเจ้า ผงชูรสค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ กุ้งแห้ง น้ำมะขามเปียกนะเจ้า น้ำปลาร้าค่ะ น้ำมะนาว น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ มะเขือเทศ แครอท ทีนี้มาใส่ข้าวโพดเลยนะเจ้า ใส่ข้าวโพดลงไป ปลาหมึกลวก กุ้ง ก็แซ่บขนาดนะเจ้าวันนี้นะ หอมเข้าจมูกมาแล้วเจ้า แล้วก็ถั่วคั่วเจ้า ใส่ไปขึงก่อนนะเจ้า ชิมก่อนนะเจ้า อื้อหือ แซ่บเจ้า ไป น้ำลายปุ๊ น้ำลายแตกเลยนะเจ้า ใส่มะนาว เอาสีสันเหียน้อยนะเจ้า อืม สุดยอดอลังการเจ้า ทีนี้มาตักใส่จานกันเลย มากินด้วยกันเจ้า ตำข้าวโพด แซ่บแซ่บแซ่บ เนี่ยเจ้า โรยด้วยถั่วคั่วเนาะ อ่า กินด้วยกันนะเจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ต่อไปนะเจ้า แล้วปะกันคลิปหน้านะเจ้า คลิปนี้ไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า